สวัสดีครับวัยรุ่น วันนี้ วันนี้วันเสาร์ เสาร์ ที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมสองห้าหกห้า หลังจากเรา CHIN SHOP on Tour จูนรถคันที่สองที่ชุมพรเสร็จเรียบร้อย อ่าคันต่อไป ตอนนี้เราอยู่กันที่นครศรีธรรมราชคันต่อไปที่ทุ่งสงตอนนี้เวลา สองทุ่ม เราจะไปจูนรถ กันหนึ่งคัน กล่องฟูแพ็กสามพร้อมจูน จะจบไหมไม่รู้วันนี้เราจะไปนครศรีธรรมราชจูนรถเสร็จแล้วเราจะเข้าหาดใหญ่กันทีนี้ เราจะได้ไปตะลุยตะลอนท่องเที่ยวในแบบฉบับของผมจากชินชินช็อปทำรถไปเที่ยวไป ไป ไปลุยจูนรถกันนะวัยรุ่น นี้ อันนี้พี่ไปลองก่อนรอบแรก วันนี้จะตอนนี้เราอยู่กันที่ ทุ่งสงอันนี้ ก็คืออันนี้คือ map เดิมโรงงาน
ครับ
อันนี้คือสูตรผมอันที่สอง
อ่า
ส่วนช่องที่สามก็คืออันนี้คือ อ่า map จูน standard ที่มันให้
ครับ
อ่าอันนี้เดี๋ยวพี่ไปลองก่อน อันนี้ผมจัดให้เรียบร้อยแล้ว
อ่า
อันนี้ไปลองรอบแรกไปลองดูก่อน
อันนี้อันนี้ที่พิกาดูไหม
อ่าวันนี้ไปลองก่อน ลองให้หมดพยายามลองเวลาลอง พยายามลองให้หมดให้ได้ทุกเกียร์เพื่อดูว่าแต่ละเกียร์เป็นยังไง ก็คือตัวอาจริงตัวเองจะขี่เร็วไม่เร็วนั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าตอนไปลองควรลองให้หมดเพื่อจะได้รู้ก่อนว่า
หมดนี่คือหมดไมค์หรือหมดเกียร์
อ่าหมดหมดเกียร์แต่แต่แต่ละเกียร์ดูว่าอ่ารถเวลาหนึ่งถึงห้าแต่ละเกียร์เป็นยังไงพยายามลองให้ได้ ครับไปลองดู อ่า ตอนนี้เราอยู่กันที่ทุ่งสงกับสี่แปดปีสิบ สิบเจ็ด อ่าตอนนี้ ก็คือเราให้เขาลองสองสูตรสองรอบก็คือ ของเดิม standard ของกล่องเลยโดยที่ไม่ทำอะไรกับมันเลยคือเลือกเลือกเลือกแล้วก็ใช้งานแล้วก็ไปลองกับอันนี้เดี๋ยวอันนี้สูตรผมก็คือตอนนี้ สีฟ้าตัวนี้ก็คือของเดิม standard ของกล่องที่มันให้มาว่าเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวกลับมา ให้ไปลองอีกหนึ่งรอบก็คือสูตรผม และแต่เรา ไม่ได้บอกเขาว่าตอนนี้ที่เขาไปอยู่เนี่ยคือ สูตรไหนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาถามเจ้าของดูกันว่าสูตรเดิมโรงงานกับสูตรผม มันมีเขาชอบสูตรไหนมากกว่ากันนะวัยรุ่น นี่มาแล้วมาแล้วอ่ามาดูมาลุ้นกันว่าอันนี้อันนี้คือ map standard map standard ของกล่องเลย ว้าบ ปั๊บ อ่ะเมื่อกี้ไปลองแล้ว รู้สึกยังไงรู้สึกว่ามันดีขึ้นไหม
ดีกว่าเดิมเยอะพี่ มาก
ดีกว่าเดิมเมื่อกี้ดีกว่าเดิม
ผมไม่เคย
ใช่ไหมคิดว่าดีกว่าเดิมนะ
เมื่อกี้บิดประมาณร้อยสี่
เมื่อกี้นี้
อ่าปกติเนี่ยไม่เคยบิดถึงขนาดนี้หรอกอืม แต่ว่าเครื่องมันพุ่งขึ้นมาเองไงฮะ
อ่ะ
ไม่กล้าเกินนี้ละ
เมื่อกี้เมื่อกี้นี้คือแมป อ่า standard ของกล่อง
อืม
ที่มันให้
เอากี้คือ standard
ใช่ครับเมื่อกี้คือ
ยังไม่ใช่ของพี่กา
standard ของกล่องใช่ครับ
อืม อันนี้ผมว่าว่าแรงแล้วนะ
ไม่รู้เดี๋ยวไปอีกรอบหนึ่ง นี่อันนี้ปั๊บ กุญแจครับกุญแจเดินเข้ามาหน่อยเดินเข้ามาก่อนปั๊บ อ่า ปั๊บ อ่าคราวนี้ไปอีกรอบนึงเลยลองแบบเมื่อกี้เลย ลองแบบเมื่อกี้เลย ลองดูเลยครับเอาโทรศัพท์ไปด้วยเผื่อมีอะไร
อ๋อ
จะหล่นไหม มันจะหล่นไหมอ่ะ
จะหล่นเนี่ย
อ่าอันนี้ ไปลองดูอีกหนึ่งรอบเอาให้สุดเอาให้หมดอยากรู้แบบไหนอ่ะ ลากดูเลยลากพยายามลากดูทุกเกียร์ให้ได้ขับเกียร์ดูมีห้อยมีอะไรไหม อะไรเนี่ย อ่าอันนี้ อันนี้รอบที่สองก็คือ สูตรผมรอบแรกที่ไปมาเมื่อกี้คือ ของเดิมอ่าไม่ใช่ของเดิมเลยเขาเรียกว่า standard ของกล่องที่เขาที่กล่องฟูแพ็กสามมันให้ ไปรอบนี้ก็คือสิ่งที่ผมสูตรผมแก้ให้ไป จูนให้ไปในสูตรของผม ไม่รู้ผมไม่รู้ว่า จะดีขึ้นไหมเพราะตอนจูนผมไม่ได้สตาร์ทลองเครื่องเลยจูนเสร็จให้เขาไปลอง คนที่จะรู้ได้เท่านั้นก็คือเจ้าของรอเจ้าของ เขากลับมา แล้วก็ ค่อยไปถามเขากันนะวัยรุ่น ผมลองรอบหลังกลับมาเป็นไงบ้างพี่
เอ่อ
รอบแรกกับรอบหลังอะ
รอบหลังเนี่ย อะไรนะ รอบมันขึ้นไวกว่าใช่ไหมอ่ะอะไรนะเวลาเร่งอะเร่งอัตราการเร่งมันไวกว่าแรงกว่าเดิมแรงกว่ารอบแรก
อ่า อ่า
อ่าแล้วก็ smooth ไอความ smooth มัน smooth ก็ smooth กว่าเดิมเยอะเลยแหละ
กว่ารอบแรก อ่ารอบแรกรอบแรกรอบแรกเนี่ยรอบแรกมันเป็น
อ่าใช่ใช่
map จูน standard ของกล่องที่เลือกใช้อ่ะที่ที่เราเลือกใช้กันอยู่ทุกวันนี้ที่ใครซื้อไปใช้เนี่ยก็คือเลือกอันนั้นคือ
ครับ
ปกติ standard ที่ไปลองรอบแรก
อ่าครับ อืม
กับรอบนี้ล่าสุดรอบสองนี่คือสูตรผม
อ่า แรงแรงกว่ารอบแรก รอบแรกว่าแรงแล้วนะรอบรอบสองผมว่าดีกว่า
มันมันต่างกันเยอะไหมอ่ะ
เอ่อเยอะไหม
ความรู้สึก
เยอะนะผมว่า เยอะเยอะกว่ารอบแรกมันเขาเรียกว่ามันบิดแล้วมันติดมือกว่าเดิม
ออกออกออกไปนี่ออกตัวนี่ตัดไหม
อ่า ไม่ตัด
สับเกียร์ห้อยไหม
ไม่
กระแทกคันเร่งส่งต่อเลยเนี่ยรอวูบ
อ่า ไปเลยหน้าหงาย
รอบสองนี่นะแล้วรอบแรกเป็นไงอ่ะ
<laughs> รอบแรกอะตอนตอนสับเกียร์สองอะ ยังยังไม่เหวอไม่เหวอเท่ารอบสอง
อ่ะ
อ่ารอบสองจะเหวอมีเหวอเลยเพราะมันแรงกว่าเดิม
ใช่เพราะว่าผมเมื่อก่อนสมัยก่อนเลยอ่ะผมอ่ะก็จูนจูนตามสูตรเขาแหละตาม map ที่มีแหละ
ครับ
แล้วเราก็เลยประสบการณ์ก็เลยอ่ะรู้แล้วว่าลูกค้าบอกอย่างนี้ map standard มันเป็นอย่างนี้ก็แก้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 จนได้สูตรเนี้ย ที่พี่ไปลองนี่แหละ
ครับ
ผมก็เลยอ่ะจะได้รู้ว่าเดี๋ยวบางทีเดี๋ยวบางคนแบบว่าเอ้ยแค่กดเลือกเลือกก็ใช้ได้แล้ว
อืม
มันจะได้รู้ว่าอ่ะเนี่ย standard เนี่ยไปรอบแรกเนี่ยคือเป็นแบบนี้คือได้อย่างนี้อ่ะกับที่ผมแก้ให้ใหม่มันจะเป็นยังไงคิดว่ามันดีแล้วว่าจากเดิมโรงงานเมื่อก่อนที่ไม่เคยจูนเลยกับตอนนี้
ครับ อ่า คนละเรื่องเลยครับ <laughs> ดีดีกว่าเยอะขี่ขี่ดีกว่าเดิมรอบดีกว่าเดิมขี่ smooth
ท่อมีตดอยู่ไหม
พ่อไม่ตดแล้วอ่า
เมื่อก่อน
เมื่อก่อนตดหนักเลย
ตอนนี้
ไม่มี
ไม่มีแล้ว
ครับ
ผมก็ไม่รู้ว่าว่าตอนจูน เราใช้ประสบการณ์ก็คือตอนจูนวันนี้คือในนี้มันหมู่บ้านแล้วก็เลยไม่ไม่สตาร์ทรถเลย
ครับ
พอจูนเสร็จอ่ะพี่ไปลองดูเพราะยังไงก็มันก็ต้องไปลอง
อืม
อืมก็เลยให้ไปลองทั้งสองสองสูตร
แต่ถือว่าถือว่า น่าจะชอบถือว่าอะไรนะดีกว่าเดิมชอบ <laughs> happy เลยครับเจอ
แล้วพี่จะเอาจะเอาสูตรไหนเนี่ยจะได้จูนให้
เอาสูตรเนี้ยแหละเอาสูตรของพี่จ่าเนี่ยแหละครับ <laughs> มันต้องสูตรของพี่จ่าอยู่แล้ว
เอาแล้วแล้วพี่นึกไงให้ผมมาเนี่ย
ผมนึกไงอะผมเห็น
เพราะที่นี่ก็ผมก็ว่าใต้ก็มีเยอะอยู่นะ
เอ่อไม่ผมติดตามติดตามพี่จ่าในโซเชียลไงแล้วก็เออเห็นเห็นจากประสบการณ์ของพี่จ่าเนาะแล้วก็แล้วก็ประกอบกับว่าที่พี่จ่ามา เอ่อเดินสายทัวร์ลงมาใต้ด้วยก็เลยว่าต้องต้องต้องพี่จ่าแหละครับเพราะทางใต้เนี่ยถ้าให้ผมหาเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าจะการันตีว่าดีหรือเปล่าแต่นี่พี่จ่ามาด้วยตัวเองแล้วผมติดตามโซเชียลมาอยู่แล้วอะไรเฟซบุ๊กตามเพจมาครับ
อืม คิด
ก็มีความเชื่อมั่นในของในตัวพี่จ่าระดับหนึ่งแหละ
<laughs>
<laughs> เออ
คิดว่าคิดว่าจบไหมเนี่ย
จบจบจบ
มาหมดทุกอย่าง
ครับ
ไม่มี อะไรแบบเกียร์สี่ไปเกียร์ห้ามี ทิศหนึ่ง
ไม่นะไม่เลยนะผมว่าขับ smooth กว่าเดิมเยอะเยอะเลย เยอะเยอะมาก
เพราะรอบแรก map standard ก็ว่าดีแล้วอย่างที่ผมบอกอะ
อ่า อ่าแม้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  standard รอบแรกผมว่าก็ดีแล้วอ่าแต่ของพี่จามก็จะมา
map standard มันดีดีกว่าเดิมแน่นอน
อ่าเรื่องของความเร็วอ่าอะไรนะแรง
อ่า ใช่ครับ
อ่าแรงขึ้นบิดติดมือขึ้นอะไรเงี้ยอืม
บิดติดมือกว่ารอบแรกเยอะเยอะไหมคิดว่าเยอะไหม
เยอะนะเยอะเยอะแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่า
กว่าไอ้แม็กแม็กจูนอันแรกนะ
เยอะเยอะกว่าเดิมเยอะกว่าแรกแต่ว่าไม่ถึงว่าแบบเอ้ยต้อง ไม่ถึงกับแบบว่าแรงไม่รู้ว่าผมไม่รู้นะแต่พอรู้สึกเพราะว่าตอนที่ผมบิดอยู่แค่ที่ผมบอกพอสมใส่ตบเกียร์สองเนี่ย
อ่า
มันมีเหวอหน่อยนึงอ่าเพราะมันมันแรงมันแรงกว่ารอบแรกอ่า
อ่า ใช่เพราะเนี่ยหมดแล้วเพราะว่าถ้าพี่บอกว่าขี่แล้วยังไม่พอเนี่ย
โอ้โห
ขายอย่างเดียวบอกเลยขายอย่างเดียว
น่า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 จะพอแล้ว
อันนี้ปลดปลดให้ในในเขาเรียกว่าในระดับที่มันสุดและปลอดภัย
ครับ
คือถ้าเกินกว่านี้ให้ได้ไหมได้แต่เกินกว่านี้แล้วปุ๊บมันจะไม่ปลอดภัยแล้ว
อืม ผมว่า ผมว่าแค่นี้ก็ในระดับรถรุ่นนี้นะผมว่าก็นี่ก็สุดแล้วนะ
โอ้นี่ก็วิ่งไม่หมดแล้วมั้งเนี่ย
อ่านี่ก็วิ่งไปหมดแล้ว
เมื่อกี้พี่ได้ดูไหมว่า วิ่งไปเท่าไหร่
ผมเมื่อกี้สุดแค่ร้อยสี่เพราะมันกลางคืนไงมันถนนมันมืดด้วยอะไรมืดด้วยอ่า
อ๋อใช่มืดแล้วนี่แหละ สามทุ่มครึ่งแล้ว
อ่า แต่ว่าไปได้เยอะไปได้เยอะเลย
อืมได้ลองหมดทุกเกียร์ไหม
ทุกเกียร์
ไม่มีอะไรสักเกียร์เลย
ไม่มีเลย happy ทุกเกียร์
ไม่มีเลย อ้าวโอเค
โอ้
คิดว่าจบแน่นะ
ครับครับผม
ถ้าไม่จบหรือมีอะไรขากลับทักทักผมได้เพราะผม รู้สึกจะกลับวันที่ผ่านตรงเนี้ย
อืม อืม
ยี่สิบหก แต่ไม่น่าจะมีใครโทรกลับมา
ครับไม่น่าจะไม่น่าไม่น่าจะมีนะจากประสบการณ์ที่ผมติดตามพี่จ๋ามาไม่เห็นมีใครมาแก้อีกเลย
ก็มีนะผมผมว่า
อ่าเออ
ก็ไม่เคยมีใครกลับมานอกจากว่าเขาไปเปลี่ยนท่อใหม่
อ่า
อ่าโอเคนั้นต้องจูนใหม่แต่ถ้าของเดิมแบบท่อเดิมไปกลับไปอย่างเงี้ยพี่ไม่ทำอะไรกับรถเลยนะไม่เปลี่ยนท่อไม่อะไรนะไม่เคยมีนะไม่เคย
ครับ อ่า ครับ
หรือว่ามีแล้วเขาไปจูนที่อื่นต่ออันนั้นอันนั้นผมไม่รู้ว่าเขาก็ไม่ได้กลับมาบอกแต่ก็ไม่เคยมีใครกลับมานอกจากมีแค่อย่างเดียวคือเปลี่ยนท่อใหม่เปลี่ยนกรองใหม่อ่าโอเคมันพอเปลี่ยนจากเดิมเคยจูนท่อท็อตช็อตไปกรองเดิม
อ่า อืม ครับ อืม
อ่า step นี้ไปพอเขาไปเปลี่ยนเป็นกรองแต่งมันก็อาจจะ อากาศโล่งขึ้นไปนิดนึง
ครับ
ก็อาจจะ กลับมา ไอ้นั่นให้ใหม่ อ่าวันนี้เจ้าของบอกจบก็จบจบไป รู้เรื่องวัยรุ่น <laughs> ก็ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณครับ ครับ
ได้ครับครับผมขอบคุณครับ